พาวเวอร์แท็กจะอยู่ในเลนแดงครับ ส่วนไดนาแท็กอยู่ในเลนสีน้ำเงินครับ
กลับมาตีระบันแข่งกันนะครับห้อยของมาเต็มเลย
ครับผม
เอาละครับสองทีมพร้อมแล้ว
ออกมาแล้
เที่ยวนี้จะเป็นการแข่งขันปิดกล่องรถเก่งอย่างที่ดาบชุมพรบอกหรือเปล่านี่มันต่างคนต่างกระชากคันเร่งบี้กันมานี่มาพาวเวอร์แท็กพาวเวอร์แท็กล่องแดงอัดกันแล้วแท็กล่องน้ำเงินซัดกันนัวเนียนัวเนียสไลด์โค้งแล้วสไลด์โค้งแล้วแต่ยังไม่มีใครนำใครยังเบียดกันอยู่สู้กันต่อไปเบียดกันอยู่สู้กันต่อไประหว่างพาวเวอร์แท็กพาวเวอร์แท็กพาวเวอร์แท็กจะหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่าในเมื่อไดนาแท็กไดนาแท็กพี่ขยี้ตามติดมาแล้วขยี้ตามติดมาแล้วเข้าลูกเข้าร่องทั้งคู่สู้กันในช่องต่อไป
ว สู้กันในช่องต่อไปขอบคุณองค์การกระจายเสียงแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะไทย PBS สื่อเพื่อการเปลี่ยนแปลงสื่อเพื่อการเปลี่ยนแปลงขอบคุณคาวิคาโอดิโอขอบคุณ SLR ตานกเอานกไหนจะยกไหนจะไปตานกสื่อเพื่อการเปลี่ยนแปลงไทย PBS
เอาแล้วครับดูซิว่าคู่สุดท้ายปลายเป้คู่นี้ระหว่างพาวเวอร์แท็กหมายเลข16กับไดนาแท็กสังกัดเดียวกันจากช่างเปิ้ลสุชาติแสงจันทร์ครับดูซิว่าวันนี้ใครจะเป็นสุดยอดกระบี่มือหนึ่งในประเภท open ลูกสูง100ลูกสูงไม่เกิน100ระหว่างพาวเวอร์แท็กหมายเลข16กับไดนาแท็กหมายเลข17ครับต่างฝ่ายก็ต่างซัดกันนะดูซิว่าระยะสุดท้ายใครจะชนะใคร
เอาละใครจะชนะใครสุดท้ายนายสุดงานยังจะเป็นการเล่นนะแล้วต้องขอบคุณพี่น้องชาวผมจังหวัดเลย และแล้วคุณจิตรเลิศก็จูงมือเข้าเส้นชัย
โอ้
พี่น้องครับ
ขอดูธงก่อนนะครับ
ตบมือหน่อยครั
ธงเป็นทางด้านเลนสีแดงครับผม
บ
Power Tag 16 นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือคือกำลังใจ แม่
โอ้คู่นี้นี่สมศักดิ์ศรีคู่ชิงจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นการเน้นย้ำเลยว่าถึงแม้ว่าจะมาจากค่ายเดียวกันแต่ไม่ยอมกันดูจังหวะเข้าเส้นชัยสิครับ ไดนาแท็กนำอยู่นะฮะแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ย ค่อยๆขยับขยับขยับแล้วเหมือนจะเป็นทางด้าน Power Tag นะครับ ในเลนสีแดงนะครับก็ สิทธิ์ กลับมาชนะอาจารย์ได้ในสนามนี้นะครับ Power Tag 16 ครับ มาดูครับคู่ชิงรุ่น standard ครับ
เอาละครับจะ ออกไปแล้ว
เอารวยเหลวทันใจไหวทันตาสแตนดาร์ดชิงชนะเลิศระหว่าง พาวเวอร์แท็กกับหนึ่งรถดำนาพาวเวอร์แท็กล่องแดงลู่แดงเจอกับหนึ่งรถดำนาลู่น้ำเงินล่องน้ำเงินต่างคนต่างซัดจะไปนัวเนียนัวเนียมองตามสายตาหนึ่งรถดำนาทำท่าจะหนีแต่ว่าไอ้พี่กอดอย่างนี้อันตรายกันนะเว้ยในเมื่อลู่แดงลู่แดงกอดคอลู่แดงกอดคอลู่เงินสลับลู่สลับล่องยังตอนบางบัวทองกอดได้แต่จะแซงได้หรือไม่ได
ก่อน้ได้ไม่ได้ครับวันนี้ลูกผู้ชายหัวใจแก่งดเหล้าเสี่ยงการพนันคนสูบคนเสพวันนี้เรามาดูคู่ชิงชนะเลิศระหว่าง Power Tag 15 ไอ้หนุ่มน้อยในบนจากนนทบุรีเจอกับหนึ่งรถกับตาใครจะอยู่ใครจะไปเอาด้วยครับเอ้ย
เอาละครับรถทีมงานของทีมงานช่างเปิ้ลสุชาติแสงจันทร์ด้วยกันทั้งคู่แต่ความเก่งฉกาจฉกาจระหว่างเจ้าแบงค์ทีมงานหนึ่งรถตำนานกับเจ้ากรพาวเวอร์แท็กทีมเอาละครับทีมงานจากบางบัวทองนนทบุรีดูซิว่าคู่นี้ใครจะเป็นสุดยอดกระบี่มือหนึ่งในประเภท standard กับรถไถนาทางแรกชิงแชมป์ประเทศไทยสำหรับช่องไทย PBS ใครดีใครอยู่ใครหมดแพ้ไป
เอาเลยใครดีใครหยุดใครหมดแพ้ไป ก็โค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายพาวเวอร์แท็กกับหนึ่งรถดำนาเอาเลยว่าไงเอาเลยพาวเวอร์แท็กกับหนึ่งรถดำนาพาวเวอร์แท็กหนีเอาเลยพาวเวอร์แท็กดูรถดำนาไงพี่พาวเวอร์แท็กหนีดูรถดำนาพี่พาวเวอร์แท็กหนีดูรถดำนาพี่พาวเวอร์แท็กเข้าเส้นชัย
โอ้โหนิดเดียวจริงๆครับแล้วก็กรรมการชูธงให้กับเลนสีแดงครับคือ Power Tag ครับคว้าแชมป์ในรุ่น standard ประจำสนามที่ 5 ไปครองได้ครับ
โอ้ โห อย่างมัน
รถจากค่ายเดียวกันจากช่างเดียวกันเลยครับช่างเปิ้ลครับ
ครับ โอ้แล้วแข่งกันแบบว่า สูสีเลยครับ ไม่มีใครยอมใครครับ ดูฮะดูจังหวะเข้าเส้นชัย
มีเท่าไหร่กดให้มิดนะ
โอ้โหแล้วดูเสี้ยวนี้ ครึ่งล้อไม่ถึงครึ่งล้อด้วยนิดเดียว โอ้โห
สุดยอดจริงๆครับสมครับสมกับการเป็นคู่ชิงครับ